บัดดีจ้าพี่น้อง ได้เห็ดมามาพ้อเห็ดอัน สวนเก่าพี่น้อง หวัดดีจ้าสุขุสุขคน มาเล็มเห็ดคือเก่าพี่น้อง ยังมีงามๆรอถ่าอยู่เนาะพี่น้อง มันหมาเด้อมาลุ้นสิได้ซ้ำใดพี่น้อง ป่าเก่าซอยเก่าที่เดิมนะจ๊ะ <laughs> พอได้อยู่เด้อพี่น้อง เบิ่ง นี่ พอได้อยู่จ้า ไปป่าได้ก็บ่คือป่านี่พี่น้อง เบิ่ง ยังมีงามๆให้เห็นอยู่ ดอกน้อยๆก็เอา ก็บ่น้อยปานใดเด้พี่น้อง พอแซ่บๆนี่ล่ะ มาย่างดูๆอาศัยว่ามาเจาะเบิ่งเห็ดนำพี่น้อง ถ้าเห็ดผึ้ง ออกนี่ เราสิบ่รู้นะ พอได้อยู่ คือมาบานอยู่ ใกล้หนทางแท้น้อเจ้าค่ะ เหยียบเป็นยางเหยียบเนาะนี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเขามาว่าหั่น มานอยู่พี่น้อง อันนี้เห็ดหยังล่ะบัดนี้ โอ้เห็ดน้ำหมากน้อย โอ้ยยังพออยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง โอ้โชคโชคมันมัน ป่าเดิมซอยเดิมยังหมานอยู่ <laughs> งามบ่พี่น้อง เบิ่งยายเหยียบเห็ดพี่น้องเบิดเทอเรอเทอเรอหลายโอ้ย <laughs> รอดอยู่ดอกเดียวนี่เอ้าดอกเดียว โอ้ย ก็ยังขึ้นมายายเรื่อยๆอยู่เนาะจ้าเห็ดค้ำเห็ดคูน ขึ้นมาอีกเลยอีหลาขึ้นซุปี ยามบ่มีเห็ดออกห่างๆสิล่ะพี่น้องยายสิไปซ่าๆพอได้ ออกมาเป็นหมู่พี่น้องพี่น้องมาเป็นหมู่ยาย บ่ย้านผีหลอกเนาะพี่น้องแม่นบ่พี่น้อง <laughs> อย่าหนีไปไสเด้อถ้าว่าเบิ่งเห็ดรุ่นนำกัน อย่าฟ้าวมาตอมตัวยุงก็ได้ เบิ่งพี่น้องยังมีสวยๆอยู่ ยายอัดไว้ถุง ยายอัดไว้ถุงหกเจ็ดถุง เห็ดหมูตองอัดไว้ถุงถ้ากินแช่แข็งไว้ สิบสองถุง มื้อนี้มาค่ำออกจากบ้านค่ำสี่โมงแลง ออกจากบ้านสี่อุ๊ยโอ้ยตัวถาดสังมาสนอยู่นี่แท้อ้วนนุบนุบออกจากบ้านสี่โมงแลงพี่น้อง <laughs> เห็นบ่จังซี้ดอกน้อยๆเดี๋ยวยายก็ย่างมาอีกสองสามมื้อก็ย่างมีคนรู้จักอยู่เด้อพี่น้องป่าเนี่ย เพิ่นขี่จักรยานเพิ่นก็เบิ่งแต่ล้อหนทาง เพิ่นบ่ได้เข้ามาข้างในเนาะเพิ่นก็สิมาส่องเบิ่งล่ะว่าเห็ดออกอิหยังน้อมาส่อง ขี่จักรยานมาเที่ยวเล่นแหน่ผู้เฒ่าเนาะ ออกไปน้อส่องขึ้นมาสองสามก้าวแงกๆบ่ทันออกเพิ่นก็ไปจั่งซี้แหม เห็นว่าบ่มีเห็ดเพิ่นก็เลยไปซั้นเดะ เพิ่นบ่ได้ย่างเลาะคือเราเนาะ น่ะเบิ่งคราวเดียวหมานอยู่เด้อพี่น้อง พวกเสียงนกฮ้อง น่ะเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ป่าพุ่นน่ะเลี้ยงเออเฮออยู่ จุ่มแต่ละสี่ห้าดอก ม่วนอยู่พี่น้องเก็บม่วนอยู่เบิ่งป่ายายอยู่ติดหนทางบ่ไกลจากบ้าน บ่ทันได้ย่างไปไส ป๊าดห้อยผู้ใดแม่ บ่เห็นเห็ดเหยียบตินี่ รึแม่นเจ้าของบุ <laughs> บ่นะเมื่อวานยายบ่ได้มา ป๊าดฉันเหยียบเห็ดปานนี้บ่เห็นเห็ดจักสิว่าจั่งใดแล้ว เห็ดเป็นจุ่มอยู่เหยียบเห็ด มันสีคือใบไม้คือว่าเนาะพี่น้อง มันเป็นหยังมา เอ้าแม่นยายแกงกล้องสิบ่หั้นหึ แม่นคักๆบ่ได้ปิด ตายขอโทษเด้อพี่น้อง แม่นหยังมาเคลียร์เห็ดบุ ยายบ่ได้ปิดกล้องขอโทษหลายๆเด้อกล้องตีลังกาอีกแล้วบ่หึ โทษหลายๆพี่น้อง เอ้า เป็นไปสุดทีปนะยายสงวน โอ้ย ยังมีเห็ดแหล่ๆเบิ่งอยู่เด้พี่น้องเฒ่าแล้วเห็นบ่ เห็ดน่ะแหล่ กล้องตีลังกาก็ขอโทษเด้อพี่น้อง เฮ้ยเพิ่นดีอยู่ก็มีเลยพี่น้องเบิ่งนี่นี่เพิ่นดีอยู่เห็นบ่ แม่ตองปก ปาดคือขาวคักแท้สงสัยเพิ่นเจอใบไม้พี่น้อง ใบไม้ก็แสงแดด เพิ่นได้ขาวไปนำกันเบิด เห็นบ่ พุ่นน่ะ เจอจุ่มนี่งาม ดอกสวยดอกงาม เบิ่งพี่น้อง ปาดยังมีหมาอีกอยู่พี่น้องเอ้ย สะอ่อนแต่ปาด มายามใดก็ได้ยามนั้นบ่ผิดพลาดเลยป่าเนี่ยป่าเก่ายาย เบิ่ง มันบ่อมน้ำ โอ้ยเบิ่งหามึงเฮ็ดตูดปูดอยู่เฮ้ย อยู่ขั้นเขียวเถอะเนาะ ตัวถาดนี่เนาะ อากาศยามแลงยามเช้าพี่น้องเอ้ยเขาคือยามเกี่ยวข้าวบ้านเฮานี่ล่ะหนาวเย็น โอ้ยพี่น้องเบิ่งคราวเดียวอีหลีเบิ่ง เฮ้ยเนาะสะออน เสือเฮ็ดอันนี้เบิ่งพี่น้อง จังได้ยายก็ว่าเห็ดปวกนะ เห็ดปวกปวกเห็ดอีหยังก็เพิ่นเอิ้นแหม โอ้ยนี่ แต่ว่า ยายเห็นหลายอยู่ เอาดอกใหญ่ไปเอาดอกน้อยไว้นี้ เบิ่งพี่น้อง เห็ดจุ่มเก่าล่ะเห็ดขาวๆค่ำแล้วยายก็บ่กล้าไปไกลดอกพี่น้องยายอยู่แถวๆรอหนทาง เห็ดจกโลกเห็ดขาวๆแม่นเบิด อุ๊ยอันนี้เฒ่าแล้ว เอาไว้เป็นพันธุ์จ้ะ ปาดเบิ่งดอกนี่พี่น้องเห็ดตองลองเติงเหลือง กำลังขึ้นอีกก็หลายหลาย พี่น้องเบิ่งป่าเห็ด หั่นพ่อนี่กลุ่มที่สามเห็ดขาวๆนี่เห็ดแบบนี้ พาพี่น้องกินลมชมวิวหั่น ขึ้นคักอีหลีเด้เบิ่ง เห็ดอีหยังบุยายบ่รู้ กำลังขึ้นก็หลายเห็นบ่ อันนี้หมู่ที่สามที่ยายเห็นมื้อนี้อันนี้หมู่ที่สี่ พวกกำลังขึ้นก็มี กำลังขึ้น อืม พุ่นน่ะ โอ้ย เอ้า เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งมาคือเห็ด เห็ดอีหยังก่อพี่น้อง เห็ดมันปูแท้แม่นอีหลีตัวนี้ เฮ้ บ่ได้มาอยู่นำกันกับเขาบ่ ยายสิเอาให้เบิ่งอีกคืนป๊าดติโตเห็ดยักษ์เนี่ยเนาะพี่น้องเบิ่ง อืม อืม ป๊าดโธ่ เบิ่ง บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ เบิ่ง สร้างกินบ่ได้แท้เนาะ <laughs> หั่นน่ะ อันนั้นก็แม่นนะ อืมเห็นบ่ อืม ป๊าดโธ่ คือจังยายพ่อเห็ด เห็ดมันปูไปเบิ่งกันแม่นบ่ แม่นอีหลีพี่น้อง หั่น แม่นอีหลี โอ้ยอุ้ยโอ้ยตื่น ดำคือลืออยู่ผู้ใดสิไปเห็นเนาะ อืม เฮ้ หั่น ตัวถาดก็เทิงแดงเทิงดำเห็นเห็ดขลาดก็ขลาดใส่โลด โตกก็ใจนิ่มๆ <laughs> ย่างเหรียญย่างหัวพี่น้องไป สั่นบ่ได้ออก เมื่อไรเมียอีดีก็จ้องค่อยพักเลยพี่น้อง นี่ดอกน้อยๆ ปาดมางามแต่เห็ดสาหร่ายสีม่วงเนาะพี่น้อง เบิ่ง งามเนาะ อันนั้น สีม่วง งามงาม อืม ปาดงามแท้ เพิ่นว่าปะการัง งามบ่พี่น้อง เฮ็ดสาหร่าย อันที่จริงก็เป็นสีมืดมืด ตะเวนค่ำลง มืดมืดก็บ่กล้าไปไกลเลยเนาะพี่น้อง ดอกน้อยๆ เอาเพิ่นไปนี้ ปาดงาม ปื๊ดงามอีหลีดอกนี่ นวลปุยลุยแก้มนวลปุยลุย <laughs> นวลอีหลีพี่น้อง เบิ่ง มีอีกอยู่ข้างๆกันตัวเนี้ย ขาไม่มี ห้างคำห้างพอเลยเนาะพี่น้อง ม่วนไปอีกอย่าง ยิ่งคำยิ่งม่วน บ่ขอทาจน เอาได้บ่บ่ได้ก็เอาไว้นี่ ตัวถัดยังยองแล้วว่าเป็นหยังเปีย อันนี้หน่อย ปาดงามเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะ ยังมีดอกงามๆให้ตายายอยู่ หังขำหังพอเด้อพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะได้หลายเติบเลยนี่ปาดโศกโศกมันมันเนาะพี่น้อง ยังมีให้เก็บอยู่จ้ะ พี่น้องยายก็สิขอลาพี่น้องซ้ำนี้เนาะจ้า ย่างไปพ่อใหญ่มาหับโทรไปแล้ว ตะเวนค่ำลงหมานอยู่เนาะพี่น้อง เอ้ยเบิ่งมีแต่ดอกงามๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย